สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam <laughs> ไอเบลเองค่ะ วันนี้ไอเบลก็แต่งตัวแบบว่าสุดฤทธิ์สีแดงสุดฤทธิ์นะคะ แล้วก็จะมารีวิวกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้ไอเบลจะไปถ่าย ปกค่ะ หน้าปกนิตยสารนะคะBeautyBiz นะคะ ก็จะเป็นปกหลังต่อจาก ของ คุณยูนะคะ ปกนี้เบลก็จะขึ้นเป็นปกถัดไปของเดือนนี้นะคะ เดือนสิงหา นะคะ เพื่อนๆนะคะ ยังไงรบกวนช่วยกันติดตามด้วยนะคะ เบลจะถ่ายเป็นครั้งแรก ช่วงนี้อ้วนด้วยหน้าบวมเลยนะคะ ก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่แต่ก็ สปิริตมีนะคะ เพราะว่าเขา กำหนดวัน deadline มาว่าส่งรูปนะคะ ไม่เกินวันที่ 8 นะคะ เบลก็เลย จะกะว่าจะไปเช่าสตูดิโอแถวแถว เซ็นทรัลปิ่นนะคะ ถ่ายขำๆ ก็คงจะไม่ถ่ายแต่ว่าแนวจริงจังอะไรมาก เพราะว่า ไอเบลก็ถ่ายรูปไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งนะคะก็เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ พบกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนขอฝากเรื่องเซรั่มโสมนะคะที่ ตอนนี้คนต้องการกันเข้ามาเยอะเบลเข้าใจเบลก็อยากขายค่ะ แต่ว่าสินค้าพวกตัวที่เป็นบรรจุภัณฑ์เนี่ยค่ะ มันนำเข้ามามันมี เขาเรียกว่าอะไรอะคะอุบิเหตุตรงที่แบบ ส่งมาผิดรูปนะคะ จาก 50 กรัมส่งมา 80 กรัมไอเบลก็ไม่อยากขายตัวที่ผิดลักษณะตรงนั้นไป เพราะว่ามันมีปัญหาตรงที่เวลาปั๊มมันเป็นขวดสุญญากาศเข้าใจไหมคะ พอปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้น แล้วทีนี้ลูกค้าก็แบบว่ามีปัญหาตรงที่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นทำไมมันใส่น้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันขนาดมันที่บรรจุภัณฑ์อยู่เป็น 80 กรัมนะคะ ไอเบลก็ใส่ ในที่ 50 กรัมอะค่ะ มันก็ยังเหลือช่องเว้นว่างสัก 30 กรัม พอเวลา ถ้าด้านล่างกับด้านบนไม่สมดุลกันเนี่ย มันก็จะปั๊มไม่ค่อยขึ้น นอกจากเราจะเขย่า ให้ข้างล่างข้างบนนะคะ มันเท่ากันแล้วมันถึงจะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารอบนี้มันก็มีปัญหาเบลก็เลยกะว่าหยุดไปก่อนแล้วก็รอนะคะ เห็นเขาว่าจะมาต้นเดือนนี้แล้วค่ะ ไอเบลจะเร่งนะคะรีบจะส่งให้ออเดอร์ตอนนี้ของ VIP ก็ คนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 100 200 300 แล้วนะคะไอเบลก็จะรีบให้เต็มที่แล้วก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะ เบลก็อยากขายมากค่ะ เข้าใจ แต่ว่ามันต้องมีบรรจุภัณฑ์ก่อนนะคะ เพราะว่าเบลกลัวว่าเดี๋ยวเหมือนสมโดสอีกว่าถ้าเบลมีกระปุกชั่วคราวค่ะ ก็จะมีของก๊อปกลับมาแล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีกระปุกโอ่งขายอยู่ โดยที่ไอเบล เลิกผลิตไปนานมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะไอเบลก็เสียใจตรงที่ลูกค้าโดนหลอกว่าใช้ของปลอมกันอย่างเงี้ยค่ะ กระปุกมันสวยขึ้นก็จริง แต่ว่าพอลูกค้าโดน หลอกว่าใช้ของปลอมมันก็ไม่เห็นผล แล้วลูกค้าก็บอกว่าทำไมใช้สมโดสแล้วไม่เห็นผลเลยอะไรเงี้ยไอเบลก็เสียใจ ก็เลยอยากจะให้เซรั่มเนี่ยคือเซรั่มนะตอนนี้ในตลาดเนี่ยมันมีหลายสูตรนะคะ แต่บอกได้เลยว่าของเราขาวสถานฟ้าแน่นอนนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองติดตามกัน แล้วก็รออีกนิดนึง เดี๋ยวไอเบลจะรีบนำมาจำหน่ายให้เร็วที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะปิดตู้ขึ้นเครื่องเป็นเรือมาแล้วนะคะแต่ยังไงเนี่ยไม่น่าจะเกินวันที่ 10 กว่านี้ค่ะลูกค้าทุกคนก็จะได้รับสินค้าถึงมือกันแล้วจะเป็นตามตัวแทนแล้วก็เป็น VIP ต่างๆของเรานะคะ ยังไงรบกวนฝากสั่งของกับ VIP 5 ท่านด้วยนะคะ คุณนัทภาค อีสานนะคะ คุณกอล์ฟภาคเหนือนะคะ คุณตูนภาคใต้ แล้วก็จะมีคุณนิวนะคะ ภาคตะวันออกค่ะ คุณนุ่นภาคกลางนะคะ ได้รับของแท้แล้วก็ราคาส่งถูกแน่นอนค่ะลูกค้า อย่าไปรับตามตลาดที่แบบว่าเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าราคามันดิ่ง ต่ำลงไปไม่มีของที่ไหน ใช้ดีแล้วถูกจนแบบน่ากลัวหรอกค่ะคุณลูกค้าเบลเป็นลูกค้าเหมือนกันชอบ ซื้ออะไรที่มันถูกๆอะค่ะ แต่ลองมาเปรียบเทียบกับของที่มันสูงกว่าไม่กี่บาทสิคะ มันคนละเกรดกันเลยนะคะ คุณลูกค้าถ้า การที่ของที่เราใช้กับผิวตัวเองเนี่ยเราควรจะเลือกหน่อยนะคะ คุณลูกค้าอย่าเลือกอะไรที่มันถูกแล้วมันเป็นผลร้ายผลลัพธ์ต่อตัวเองในอนาคต เพราะว่าการที่ทาครีมที่ไม่มีประสิทธิภาพอย่างเช่น ถ้าเป็นของปลอมของสมโดสที่เบลตรวจดูเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแป้งเฉยๆนะคะทำมาเป็นเบสนะคะ แล้วก็ทาเฉยๆมันก็ไม่ได้ขาวอะไรหรอกค่ะคุณลูกค้า แล้วพวกสารประหลอดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครใส่หรือไม่ใส่อะไรยังไงบ้างนะคะ ก็แนะนำให้คุณลูกค้าใช้ของแท้ดีกว่านะคะ ผิวจะได้ขาวแล้วก็บำรุงไปในตัวไปตลอดนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเบลจะมารีวิว ส่วนเป็นตัวที่เพิ่มเติมมาตอนนี้จะเป็นกันแดดที่เบลจะขอฝากนะคะ วันนี้พูดยาวนิดนึง จะขอฝากว่าเป็นกันแดดนะคะ ของเราจะเข้าประมาณอาทิตย์หน้านี้ ตอนนี้ก็จะเป็นล็อตนะคะที่คุณลูกค้าค่ะสามารถสั่งจองกับ VIP ได้เลยนะคะ รับรองว่าใช้ดีมากแน่นอนนะคะ รับรองว่าไอเบลไม่ทำให้ลูกค้าท่านใดผิดหวังนะคะ ในผลิตภัณฑ์ต่างๆเบลจะเอานำมาให้หลากหลายให้มากที่สุดนะคะณเดือนนี้ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับโสมโต๊ดนะคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครือไอเบลเนี่ยออกมาค่อนข้างเป็นละลอกละลอกนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณลูกค้าจะอัปเดตนะคะ ให้คุณลูกค้าดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังไง ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ให้คุณลูกค้าช่วยใช้ผลิตภัณฑ์ เครือในแบรนด์ไอเบลนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ